สวัสดีครับ ผมนายจิมจงทองคำวัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามประกอบด้วย สี่อำเภอนะครับ มีโรงเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียน ซึ่งนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามนะครับ เน้น การจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ซึ่งมีความสำคัญ ในการที่จะ นำองค์ความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาในการเรียนรู้ต่อยอดกับในกลุ่มสาระอื่นนะครับ ตามที่กับผมได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในกลุ่มอำเภอไพรบึงจำนวน สามสิบหก โรงเรียน พบว่ามีโรงเรียนที่เป็นต้นแบบในการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย หลายโรงเรียนนะครับ แต่วันนี้เราจะพาท่าน ไปเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาลไพรบึง ซึ่งใช้นวัตกรรม การอ่านคำใหม่โดยใช้รหัสมือ ขอเชิญทุกท่านติดตามไป ชมด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงที่โรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะคะ อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เรามาดูการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยโดยใช้รหัสมือที่โรงเรียนนี้นะคะนักเรียนชั้นป หนึ่งค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับสำหรับโรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะครับ ก็เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ การอ่านก็ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะนำให้นำพาผู้เรียนให้ไปสู่จุดหมายที่สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเองจึงคิดค้นนะครับ แล้วก็วิเคราะห์สภาพปัญหา แล้วก็ นำนวัตกรรมการอ่านการเขียนคำใหม่โดยใช้รหัสมือจากการนำนวัตกรรมมาใช้ก็สังเกตเห็นได้ว่านวัตกรรมการอ่านเขียนคำใหม่โดยใช้รหัสมือนี้ เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับ ซึ่งผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคุณครู แล้วก็มีพัฒนาการในการอ่านการเขียนที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ เราก็มาถึงโรงเรียนอนุบาลไพรบึงแล้วนะคะ อันนี้ห้องห้องคุณครูอะไรคะคุณ
ห้องคุณครูจิตราพรคำหล่าค่ะ
อ่าชั้น
ห้องชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสัญลักษณ์มือค่ะ ใช้อ่านหนังสือได้ เราเข้าไปดูกันเลยไหมคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
อ่านักอ่านักเรียนได้หนึ่งคะแนนอ่าสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะเลยอ่ะเรียกชื่อก่อนลูกหนึ่งสอง
นี่นะคะเป็นห้องชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ โดยตอนนี้คุณครูจิตราพรนะคะกำลังฝึกเด็กๆอยู่นะคะในเรื่องของการใช้รหัสมือค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ให้ดูนะคะ
อ่านว่า อ่านว่า อ่านว่าฝาเอ๊ะจะได้กินข้าวเหนียวไหมเนาะเสียงเบาๆนี่เนาะเอาหนึ่งสองสาม อ่านว่า อ่านว่าถ้าเมืองบาดาลดีกว่าเนาะ นักเรียนชอบเมืองบาดาลใช่ไหมคะ อ่าลองอ่านเมืองบาดาลให้ครูดูหน่อยนะเอา
เลย เก่งมาก เอาตัวนี้บ้าง
อ่าสวัสดีค่ะ อ่า
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสนจะมาทดสอบการอ่านของลูกๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาล
อ่านเลยดังๆลูกเอาเรียกชื่อดังๆเลย
อ่านดังๆเลยลูก
ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะคุณครูโรงเรียนอนุบาลไพรบึงเนาะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณครูเกี่ยวกับนวัตกรรมที่คุณครูใช้สอนเด็กป หนึ่งนะคะว่าคุณครูใช้นวัตกรรมอะไรแล้วก็ใช้มากี่ปีแล้วอะค่ะหลังจากใช้นวัตกรรมนี้เด็กเขาอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอะ
ค่ะ ก็นวัตกรรมนี้นะคะเอ่อเป็นชื่อนวัตกรรมว่าอ่านเขียนคำใหม่โดยใช้รหัสมือ นะคะ สาเหตุที่ใช้ตัวนี้นะคะเอ่อเกิดจากเด็กอ่านไม่ออกเขียนเขียนไม่ได้ค่ะ
ค่ะก็อยากจะถามคุณครูจิตรพรว่าคุณครูใช้นวัตกรรมที่สอนนะคะทั้งหมดกี่เล่มคะแล้วก็ลักษณะของนวัตกรรมนี้มันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะ นวัตกรรมนะคะแบ่งออกเป็นสามเล่มใหญ่ๆนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องก็คือเอ่อเป็นเล่มที่เป็นอักษรเมืองบาดาลนะคะ
อักษรเมืองบาดาลค่ะ
อักษรเมืองบาดาลนะคะก็คืออักษรอักษรต่ำนะคะ อักษรเมืองบาดาลก็จะเป็นอักษรต่ำแล้วก็เล่มที่สองนะคะก็จะเป็นอักษรสวรรค์นะคะ อ่า
สวรรค์อ่าสวรรค์นี่คือ
อักษรสวรรค์ก็คืออักษรสูงนะคะ
โอเค
อักษรสูงแล้วก็เล่มที่สามหลักๆเลยก็คือจะเป็นเอ่อเมืองมนุษย์ค่ะ เมืองมนุษย์ก็คืออักษรกลาง นะคะ หลักๆจะเป็นสามเล่มนะคะ
อักษรต่ำนะคะ สมมติดูคำนี้นะคะ ค่ะ ตัวนี้เป็นอักษรต่ำใช่ไหมคะ พอเขาใช้รหัสมืออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นรหัสอักษรต่ำ นะคะ ซึ่งอักษรต่ำจะมีสองรูปสามเสียง นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะแจกรูปลออาลาอ่านว่าลา ลาล่า ไม้เอกจะเป็น นี่แหละค่ะ นิ้วชี้ เขาก็จะอ่านได้ว่าคำนี้คืออ่านว่าล่า อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอักษรต่ำค่ะ นี้เป็นอักษรสูงใช่ไหมคะ เป็นคำสระเอือเขาจะใช้รหัส นี้นะคะ อักษรเพราะฉะนั้นคำนี้เขาจะแจกลูกว่าสอเอือเสืออ่านว่าเสือ เสือเสือ เขาก็จะรู้ว่าคำนี้อ่านว่าเสือ เพราะว่าวรรณยุกต์เอกกำกับที่นิ้วชี้ค่ะ อ่านว่าเสือ ใช่ไหมคะ ดอเนี่ยเป็นอักษรอักษรกลางนะคะ เพราะฉะนั้นอักษรกลางใช้รหัสก็คือสี่รูปห้าเสียง นะคะ ใช้รหัสนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะ ใช้ห้านิ้วก็คือสามัญเอกโทตรีจัตวา
นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูจิตตาพรคำหลานะคะ คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โรงเรียนอนุบาลไพรบึงนะคะ ที่ได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการสอนอ่านเขียนคำใหม่โดยใช้รหัสมือของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราได้ไปดูนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ของโรงเรียนอนุบาลไพรบึง พบว่า สามารถที่จะพัฒนาให้นักเรียนชั้นป หนึ่ง นะครับ มีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอขอบคุณโรงเรียนอนุบาลไพรบึง และก็ทุกท่านที่สนใจในนวัตกรรมนี้ครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมศึกษานิเทศภาษาไทยออนทัวร์ในวันนี้นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอขอบคุณท่านรองจิมจงทองคำวัน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนอนุบาลไพรบึงค่ะ แล้วก็กิจกรรมนี้ในเดือนกรกฎาคมนะคะ เราจะไปที่โรงเรียนไหนดีคะท่านสุภาพ
ค่ะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะที่จะถึงมานี้นะคะ เราจะไปที่โรงเรียนไหนคอยติดตามนะคะ ศึกษานิเทศภาษาไทยออนทัวร์ของเรานะคะ มีกิจกรรมดีๆนะคะ ติดตามตอนต่อไปเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนาะสวัสดีค่ะ